สวัสดีค่ะ มาพอกันคือเก่าเลยจ้า กับช่อง Wimol Chaya พี่น้องจ้าตื่นขึ้นมาก็มีแนวเว้าแนวจมไปเรื่องธรรมดาจ้าพี่น้องคนเฮาเอ่อคนเฮามันก็มีเรื่องเว้าเรื่องเศร้าเรื่องทุกข์เรื่องสุอย่างนะจ้าสมปิกันไปแม่นบ่จ้าทักทายหมู่เจ้าจ้าก่อนสิออกไปทำงานรับจ็อบนิดหน่อยจ้าพี่น้องจ้าอืมมาเว้ามาทักทายก่อนจ้าพี่น้องเพิ่งตื่นอืมน้ำก็บ่ต้องอาบแล้วมันเย็นพี่น้องหนาวหนาวลมวือวืออีกแล้วพี่น้องเอ้ยอาบหัวดอกน้ำ <laughs> งึดหลายเอ้ยมาบอกไทบ้านเขามันหนาวเนาะเรื่องของเจ้าที่เจ้าอยากอาบข่อยบ่อยากอาบเฮ็ดงานแล้วพุ่นข่อยจังสิอาบอืมสวยๆพุ่น <laughs> ตามนั่นละจ้ะเอออืมตั้งแต่หนาวก็พอละมันสิเปลือง <laughs> ยุคยุคนี้ยุคประหยัดจ้ะพี่น้องเออเพราะว่างานกันน้อยๆแม่นบ่จ้ะพี่น้องจ้าอืมทักทายทุกคนเลยจ้าก่อนอื่นก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามารับชมและติดตามแล้วนะจ๊ะเนาะขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยจ้า ต้นที่บ่ทันได้ติดตามก็ฟ้าวๆเข้ามาในเด้อจ้าข่อยยังรอหมู่เจ้าอยู่จ้าพี่น้องเปิดอาซ่าเลยจ้าบ้านหลังนี้ <laughs> เปิดอาสาเพราะว่าอันยังหลายพี่น้องยังขาดหลายแฮงพี่น้องอันขึ้นๆลงๆอยู่ปานนั้นบ่ฮอดไสมาไสดอกพี่น้องเอ้ยมาซอยข่อยแหน่พี่น้องจ้าข่อยเข้าไปเบิ่งหมดซุบ้านเลยจ้ะพี่น้องแต่เขาบ่เข้ามาหาข่อยพี่น้องอืมถ้าแม่นเจ้าเห็นข่อยเสนอหน้าไปบ้านเจ้านั่นเจ้าก็เข้ามาอันแวะเยี่ยมซองข่อยแหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ้าข่อยไปหาเขาหลายอยู่อีหลีพี่น้องมื้อมื้อนึงข่อยเข้าไปยอดมองหันมองนี่ติดตามเขาหมดแจสุมองเบิ่งอยู่จ้ะพี่น้อง แต่เขามาเนี่ยประมาณสองคนสามคนอืมมื้อนึงมื้อละคนจังซี่พี่น้องส่งสิเป็นหวัดมันเย็นจ้ะพี่น้อง อืม คันแม่นเห็นข่อยอันโผล่หัวไปก็เอิ้นข่อยแน่พี่น้องสะกิดข่อยไวๆโลดเด้อจ้าเด้อ <laughs> ข่อยยังรอหมู่เจ้าอยู่จ้า ขาดอีกเยอะเลยนะจ้าพี่น้องจ้าอืม ดูแลสุขภาพกันแน่เด้อจ้าช่วงนี้ มันหนาวเปลี่ยนเดี๋ยวก็เย็นเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวข่อยก็งึดข่อยก็ปรับนำบ่ถูกพี่น้องเอ้ยอืม อันตื่นขึ้นก็จังซี่ล่ะพี่น้องสุขี้มูจืดๆพี่น้องมันเย็นไผสิไปอาบเจ้าว่าบ่น้ำอืมแต่เมืองนอกยังบ่อาบเลยเจ้าเออ <laughs> แม่นข่อยผู้เดียวก็บ่จักพี่น้องอยู่เมืองนอกข่อยบ่อาบน้ำดอกอืมเพราะว่ามันหนาวพี่น้องดนๆจังสิอาบมีน้ำอุ่นเนี่ยก็สร้างข่อยเย็นจ้ะพี่น้องอืม ข่อยเว้าอีหลีเด้อข่อยอืมข่อยบ่ขี้ตัวคนดอกจ้ะข่อยเว้าอีหลีจ้ะ <laughs> อย่าลืมเด้อจ้ะพี่น้องคนที่เห็นข่อยแล้วก็มาส่องข่อยแหน่เด้อจ้ะข่อยติดตามให้สุผู้สุคนแล้วเด้อจ้ะเด้อมันขาดเยอะมากเลยจ้ะข่อยก็เหนื่อยพอแห้งอะไรจ้ะพี่น้องมันขึ้นๆลงๆอือจักว่าแนวใดของเพิ่นเฮ็ดดอกเนาะจ้ะเนาะว่าบ่ มื้อมื้อนึงนั่นน่ะขึ้นนั่น มาคนสองคนบัดลงไปจึงหาแต้มหกแต้มพี่น้องอืมก็บอกอันเก่านี่ล่ะจักว่าเพิ่นเฮ็ดแนวใด ข้อยเห็นหมู่เพิ่นก็คือจังขึ้นพวบปวดอยู่ของเจ้าของลงเอาลงเอาจักว่าแนวใดพี่น้องเอ้ยอืม เรื่องเฮ็ดคลิปเนี่ยนั่น ข้อยก็เฮ็ดคลิปเหมือนเดิมข้อยเนาะจ้ะเนาะอืม ข้อยก็มักแนวนี้พี่น้องมักเต้นมักม่วนมักลำแต่ว่าบ่ได้เป็นนางรำดอกจ้ะพี่น้อง <laughs> คนมักม่วนแหมเออมักม่วนแล้วมันก็ฟ้อนที่ได้ยินดนตรีขึ้นบ่ได้เด้เจ้า ลองเบิ่งติเจ้าคันได้ยินดนตรีอีสานเฮานี่พิณเสียงพิณเสียงแคนมือเจ้าขาเจ้านี่มันดิกดิกดิกขึ้นโลดเด้เจ้าเอ้ยลองเบิ่งสิแล้วไผก็สิอันอยู่เป็นบ่นั่งเป็นบ่เจ้าขามันก็ดิกดิกดิกเอาละยาวยาวโลดพี่น้อง <laughs> โอ้ยจะแม่นคักเนาะคนมักเว้ามักม่วนจั่งซี้พี่น้องบ่อยากเครียดบ่อยากซีเรียสเฮ็ดคลิปนี่มันก็เครียดพอแรงแล้วพี่น้อง ข้อยก็เลยเอามาเฮ็ดให้มันผ่อนคลายนะให้มันเว้าให้มันม่วนจั่งซี้แหมอือ บ่จั่งบ่ได้คิดซีเรียสหลายเนาะจะว่าบ่อือ คันหมกมุ่นหลายมันก็บ่ดีพี่น้อง มันสิเฒ่าเร็วบ่แม่นหยังดอกเออ <laughs> คนก็ย้านเฒ่าอยู่เอออายุหลายแล้วก็ย้านเด้เจ้าเนาะ อืมจะเฮ็ดตัวให้มันมีความสุขไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องเอ้ยคนเฮาน่ะมันบ่อยู่ค้ำฟ้าดอกจ้ะพี่น้องอือถึงเวลามันก็ไปจักสิไปช้าไปเร็วซุมื้อแฮ่งโลกหลายจ้ะพี่น้อง อืมให้มันม่วนๆเอาจั่งซี้พี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนนะจ๊ะที่เข้ามารับชมรับฟังนะจ๊ะเนาะ ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วจ้ะพี่น้องสิไปทำงานก็เข้ามาเบิ่งในเด้อเว้าในจักห้านาทีพี่น้องจ๋าคลิปบ่ดนดอกจ้ะฝากไปทุกคลิปนั่นแหละจ้ะพี่น้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยจ้ะเด้อคนที่เข้ามา คนที่บ่ทันเข้าก็ฟ้าวๆเด้อจ้าฟ้าวๆมา